สิบสี่ วิธีสะเดาะเคราะห์แก้ทุกข์แก้กรรมตามวิถีพุทธวิถีไทยโบราณ การสะเดาะเคราะห์เป็นวิถีชาวพุทธที่ตกทอดกันมาแต่โบราณกาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและปฏิบัติกันมายาวนาน คงเป็นการยืนยันผลที่ได้ว่าทำแล้วทำให้ชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เพราะเกิดจากวิบากกรรมและบุญในตัวเราพร่อง ดังนั้นการสะเดาะเคราะห์เช่นนี้เป็นการเติมบุญให้กับชีวิต คนไทยเรานั้นเชื่อเรื่องโชครางและบาปกรรมกันมาเป็นเวลานานมาแล้ว เพราะชีวิตของคนไทยผูกพันกับวิถีของชาวพุทธ ส่วนหนึ่งเชื่อกันว่าเมื่อเรามีเคราะห์หรือทุกข์ร้อนต่างๆนานา วิธีหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาสิ่งเลวร้ายให้ทุเลาเบาบางลงไปบ้าง ก็คือการไปทำบุญเข้าวัดเข้าวา และที่ขาดไม่ได้สำหรับคนไทยในสมัยก่อนนั้นก็คือการสะเดาะเคราะห์ แต่การสะเดาะเคราะห์ดังกล่าวนี้มีมากมายหลายอย่างที่เป็นสิ่งสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน บางครั้งเราเองก็เคยไปสะเดาะเคราะห์โดยการปล่อยสัตว์ต่างๆให้เป็นอิสระ แต่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปว่าการกระทำดังกล่าวส่งผลแก่ตัวเราอย่างไร ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราต้องการสะเดาะเคราะห์เพื่อผลบางอย่าง เราจะต้องทำอย่างไร ลองฟังบทความนี้ดู แล้วคุณจะทราบถึงเหตุผลที่คุณเองอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะ การสะเดาะเคราะห์เป็นการทำพิธีตามความเชื่อโบราณ ว่าจะสามารถส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นมักรวมไปถึงการต่ออายุ หรือแก้ไขสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดี การเริ่มทำบุญตั้งแต่ต้นปีก็จะเพิ่มดวง เสริมสง่าราศีให้ชีวิตมีความสุข และประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีและตลอดไป ทั้งนี้พิธีสืบชะตาต่ออายุ และสะเดาะเคราะห์ เป็นพิธีกรรมหนึ่งที่กระจายอยู่ในวัฒนธรรมแถบเอเชีย โดยเฉพาะในหมู่ชาวพุทธทุกนิกาย ทั้งชาวไทย จีน ไปจนถึงทิเบต รูปแบบประเพณี ก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของท้องถิ่น สำหรับการสะเดาะเคราะห์ที่ชาวไทยนิยมกระทำกันนั้น ได้แก่ หนึ่ง การถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำ จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การทำดีแล้วการไม่บิดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศล ที่ได้อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์ลดกรรมได้ ข้อที่สอง การถือศีลแปด จะได้กุศลแรงมาก เพราะจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้ เช่นเดียวกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้น ปฏิบัติได้ยากยิ่ง แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จ จะได้กุศลแรงนัก นักปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้ ข้อที่สาม การกินเจ อธิษฐานเพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งจะได้แค่อธิษฐานบารมี และสัจจะบารมี และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่าเจ็ดวัน ก็ทำให้ได้ครบเจ็ดวัน อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระและทุกเดือน หรือปฏิบัติทุกเดือน เดือนละสามวัน หรือเจ็ดวันเป็นต้น ข้อที่สี่ การไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลว และเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า ข้อที่ห้า ถวายน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิตเช่นเดียวกับความสว่างของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง ข้อที่หก การถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำการสิ่งใดก็ราบรื่น ไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ข้อที่เจ็ด ไหว้พระ ไหว้บูชาเทพต่างๆ จะทำให้พบกับความสุข เพราะเกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่ง พึ่งพิงยึดเหนี่ยวนำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แต่จะให้ดีและพึ่งได้ควรสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยจะพึ่งได้จริงๆค่ะ ข้อที่แปด การทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แต่ถือว่าได้บุญแรง จะต้องทำด้วยความจริงใจ เช่น การไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ไปปล่อย ไถ่ชีวิตวัวควาย ถวายวัด เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ ซื้อปลาในตลาดที่จะถูกฆ่า ไปปล่อยน้ำ ผลบุญนี้ยังผลให้หมดทุกข์ หมดภัย และพบความสุขความเจริญในชีวิต ข้อที่เก้าการทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องมีจิตใจยินดี ในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนาหรือการให้ทานเกื้อกูลคนยากไร้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชคมีทรัพย์ และมากด้วยบารมี ข้อที่สิบ ทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด มีความไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น อย่ามีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน อย่ามีเคราะห์ภัย ก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงอนุโมทนาจิต จากผู้ยากไร้ที่ได้รับสิ่งของจากเรานั่นเองค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด ทำบุญลงศพ ซื้อลงศพ บริจาคศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักต่างๆ และผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ข้อที่สิบสอง พิมพ์หนังสือธรรมะแจก จัดพิมพ์เอง หรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่างหมดทุกข์หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้ายมากล้ำกลาย ข้อที่สิบสาม บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นหมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี ข้อที่สิบสี่ ซื้อข้าวสารถวายวัด เป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี ข้อที่สิบห้า การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น หรือทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ ข้อที่สิบหก ทำบุญร่วมบริจาคเพื่อซื้อกระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถ เสริมดวงตำแหน่งหน้าที่การงานและการสร้างหลักปักฐาน ข้อที่สิบเจ็ด ทำบุญจัดอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้า เสริมดวงการเงิน ค้าขายรุ่งเรือง ลูกหลานหมดปัญหา ข้อที่สิบแปด ทำบุญซื้อชีวิตวัวควาย เสริมดวงชะตาชีวิตต่ออายุ สะเดาะเคราะห์ทั้งปวง ข้อที่สิบเก้า ทำบุญทอดผ้าป่ากฐิน เสริมดวงชะตาชีวิตให้มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ข้อที่ยี่สิบ ทำบุญตักบาตรเสริมดวงโชคลาภ และสมความปรารถนา หากตักบาตรด้วยอาหารที่ไม่มีเลือดเนื้อของสัตว์ ก็จะได้บุญครบถ้วน ไม่ตกหล่น ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ทำบุญถวายดอกไม้ธูปเทียน เสริมดวงชะตาชีวิตให้มีความสุขความเจริญ ชีวิตสดใส สวยงาม ข้อที่ ยี่สิบสอง ทำบุญสร้างพระพุทธรูป จะเสริมอำนาจวาสนาในชาตินี้ ชาติหน้าจะได้เป็นผู้มีบุญหนักสักใหญ่ ข้อที่ ยี่สิบสาม ทำบุญร่วมสร้างสะพานและทางสัญจร ชาติหน้าจะบริบูรณ์ด้วยรถเรือและยานพาหนะ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ทำบุญร่วมสร้างศาลาริมทาง ชาติหน้าจะมีคฤหาสน์ใหญ่โตเป็นที่อยู่อาศัย ข้อที่ ยี่สิบห้า ทำบุญบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ชาติหน้าจะมีเสื้อผ้าแพรพันสวยๆ ไว้สวมใส่ตลอดไป ข้อที่ ยี่สิบหก ทำบุญสวดมนต์ภาวนา ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ชาติหน้าจะเป็นคนมีสติปัญญาหลักแหลม สิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งที่ตกทอดกันมาแต่โบราณกาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและปฏิบัติกันมายาวนาน คงเป็นการยืนยันผลที่ได้ว่า ทำแล้วทำให้ชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และพบแต่ความโชคดี เพราะการเจออุปสรรคต่างๆในชีวิต ล้วนเกิดจากวิบากกรรม และผลบุญในตัวเราพร่อง ดังนั้นค่ะการสะเดาะเคราะห์เช่นนี้ เป็นการเติมบุญให้ชีวิต จึงทำให้เคราะห์กรรมที่มีเบาบางและหมดไปได้ ดังนั้นใครที่ไม่สบายใจ ก็ให้รีบไปสร้างบุญเติมบุญกันค่ะ